ກ່ອນຈະໄປເບິ່ງຄລິບເນາະ ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ແລະກົດແຊ ແລະຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ແລະກົດກະດິ່ງເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຫວານແດ່ເດີ້. ໂອເຄ ເຮົາໄປເບິ່ງຄລິບກັນເລີຍ ວູ້ຮູ້.
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft แกล้งจีบแฟนเองเนาะยูฮูก็คือแบบว่าผลตอบรับแบบว่าดีมากเลยทุกคนก็คือหวานทำไป 3 ตัวแล้วใช่ไหมมีซิริมีซีโร่ทูแล้วก็มีคานาโอะนะคะอันนี้ก็คือแบบเราทำผู้หญิงมาเยอะแล้วคือหวานจะเปลี่ยนแนวบ้างแล้วก็วันเห็นคอมเมนต์น้องคนนึงบอกว่าพี่หวานแกล้งจีบแบบว่าพี่กานต์เป็นพี่กานต์หน่อยหวานก็เฮ้ยเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากหวานก็เลยแบบว่าจัดมานะคะนี่ทุกคนนี่ skin ส้มแบบส้มส้มส้มจี๊ดอย่างนี้ต้องเป็นกานต์อยู่แล้วนะคะก็คือวันนี้เราจะมาจีบกานต์แบบว่าเฮ้ยสวัสดีสุดหล่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูปฏิกิริยาการนะคะ ว่าการจะมีแบบ ท่าทีไงแบบเฮ้ยนี่มันแฝดฉันนี่หรือว่าเฮ้ยอยากลองจีบตัวเองบ้างจังอะไรอย่างงี้ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่ายูฮู
โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับผมนะก็วันนี้อยู่กับพี่ฟรีต้อมเนี่ยทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับ
นะทุกคนการเข้ามาในเซิร์ฟเรียบร้อย
เราจะมาเอาชีวิตรอดในโลกของ
โลกของ
โลกของอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะก็เห็นคนดูขอมาเยอะมากเลยทุกคนก็
โลกของ Minecraft ไงโลก Minecraft ไง
เป็นคลิปเอาชีวิตรอด24
อ่ะฮะ
ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผมนะ
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ในหมู่บ้านที่มียีราฟเยอะมากเลยนะครับผมนะนี่เดี๋ยวผมจะกระโดดขี่คอยีราฟมาดูนะครับผมนะเป็นตัวอย่างนะครับ
ซึ่ง ใช่วันนี้ยีราฟเยอะมากทุกคน มันจำไม่ได้ว่าธนูอยู่อ๋ออยู่นี่
นี่ต้องขึ้นมาสูงๆนะครับขอปิดคอน กระโดดใหม่ทุกคน นี่ผมจะขี่คอยีราฟให้ดู
อู้แล้วการไม่อยู่เฉยๆอะเจ้า
จึ๊บ เอ้า ขี่ไม่ได้นะครับ
ว้า อุ๊ย
เอ้ายีราฟเป็นไรอะเจ็บปอ อย่าทำนอนเอ้ยใครยิงอะ
นี่เนี่ย <laughs>
skeleton เนาะ
อยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆ
วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอด24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะผมนะ
<gasps>
ซึ่ง ยีราฟอะรู้สึกว่าหมู่บ้านที่มียีราฟเยอะมากเลยทำไมเราต้องมายุ่งกับยีราฟ
ยีราฟอะ อุ๊ย <laughs> สองนัดตายเลยเหรออุ้ยธนูมันแรงขนาดนี้เลยเหรอทุกคนมันไม่รู้อ่ะ
เอาว้าวเราตายเนี่ย skeleton กับกามาแสกๆเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
เอ้ยมันไม่รู้อ่ะ
ผมว่าเป็นไปไม่ได้เลย
แล้วการอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวผมจะลองขี่คอยีราฟนะครับผมนะ
ที่เขาอ๋ออยู่ตรงนั้น
นี่ขอนั่งหน่อยยีราฟ
อ๋อดีนะที่ไม่เกิดไกล
ขอนั่งหน่อย เอาแต่ไม่มีหัววะเฮ้ยผมไม่มีหัว
การไม่มีหัวแต่หวานเห็นเขามีหัวนะ
ทุกคน เอ้า
แล้วว่าเน็ตเขาช้าหรือเปล่า
ขี่หน่อยไม่ได้เลยเหรอวะ
เอ้ย
ขี่หน่อย
ทำร้ายน้องเหรอทำร้ายน้องต้องได้เจอบทเรียน
เฮ้ยขี่ไม่ได้ทุกคนทำไมผมไม่มีหัววะเฮ้ย
คลิป
แปลกๆกันเนี่ย
เปอร์
เอ้า creeper เอ้า โอ้โหอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอะไรบนหลังผมอะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมทุกอย่างมันแสงมันบั๊กไปหมดเลยวะทุกคน
ก็ไม่เห็นมีอะไรนะงั้นเราช่วยกันหน่อยดีกว่า
หายดียังไม่หายนะครับเดี๋ยวลอง
อ่ะเอาไป
ผมขอกินน้ำเป็นยังไงทุกคน
ได้ ได้กินไปสิน้ำอ่ะกินไปสิ
ไอ้ creeper
เออตายกลางอากาศเลยทุกคนเห็นเปล่า
มาได้ไงอ่ะเฮ้ยโคตรเยอะเลยอ่ะโอ้โหมาจากไหนกันวะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god อย่าวิ่งตามฉันมาเลยโอ้โห ถ้าเป็น creeper สาวสวยพอคุยกันได้นี่มันเป็น creeper ที่แบบ
creeper สาวสวยจะคุยยังไงเขาก็ต้องระเบิดอยู่แล้ววะ
ระเบิดใส่เรานะครับ ผมว่าเราต้องหาบ้านอยู่
ได้หาบ้านอยู่มันมีตัวอะไรแบบแกล้งๆบ้างวะ
นะทุกคน ผมหวังว่าวันนี้น่าจะมีสาวสวยๆให้ผมจีบนะครับทุกคนด้านซ้ายมือ
เอาอันนี้แล้วกันแล้วสุ่มๆไปมั่วๆ
เป็นเพราะอะไรอ่ะเป็นเพราะมอสเหรอ
อันนี้คืออะไรอ๋อตัว
อันนี้หรือเปล่า
เหมือนตัวไซบอร์กอะ
กดปิดดิ
ดูดิมันจะทำรายการหรือเปล่าอุ้ยทำอ้าว
เอ้า เอ้าทำไมตายอ่ะ
<laughs> แล้วการมีของอ้ยู่
โอ หมูอะไรเนี่ยตายอีกแล้วอ่ะโดนอะไรอ่ะ
แล้วการมีของอยู่ฮึบ
โอ้ย โอ้โหหุ่นยนต์ผมจะล่อมันลงน้ำลงมาสิ
<laughs> เอาของแล้วหนีเอาของแล้วหนี
ถ้าอยากฆ่าฉันก็มา
ดู skill ดิดู skill สิ
ถ้าอยากฆ่าฉันก็มา
อุ้ยมันมีอีกตัวนะอยู่ข้างบนอ่ะ
อ้าวไม่มาเหรอ
อันนี้ไม่สนใจเลย ลงไปหน่อยพวก
เราต้องใช้สมองนะครับ มาดิ มาดิโอ้ย
<laughs> เอา <laughs> ตัวเองตกเอง
ไม่เป็นไรเราดำน้ำหนีได้ทุกคน
ตัวเองตกเอง
อันนี้ ทุกคนตีจากใต้น้ำ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ นี่ไง
อุ้ย
เห็นไหมทุกคนพี่โคตรฉลาดเลยทุกคนนี่แต่ผมจะหายใจไม่ออกกันดิ
ได้ ได้นะการกับเห็นอะเอ้ย
เอ้ย ออกไม่ได้ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยดาวา
<laughs> อ้าว
ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้
อะไรกันได้
ใครก็ได้โอ้ยของหายต้องหาของใหม่อีกแล้วเฮ้อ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 
ของตกด้วย เออเราเก็บของให้หน่อยละกัน
เฮ้อเฮ้อ เออ
อันไหนดูซิเขาอยู่ตรงไหนอุ้ยอุ้ยมันติดบล็อก
เอาใหม่แล้วอ่ะ ทุกคน
โอ้โห
มีแครอทด้วย
โอ้โห
ขโมยแครอทขโมยแครอทนี่ขโมยแครอทนะครับ
ไหนดูซิ เอ้ยขโมยเป็นคนขี้ขโมยอ่ะคนขี้ขโมยไม่ดีนะเราต้องแบบว่า
มีบ้านซอมบี้แล้วนะครับเราจะไม่ไปยุ่ง เอ้ยมีของอยู่นี่หว่า
เอาอะไรสักตัว
เอาของหน่อยแล้วกัน
ไปแกล้งเขา หน่อยแล้วล่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
Obsidian Steel คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไล่ Obsidian เหรอโอ้ก็ใช้ได้นะ
ไหนอ่ะขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยสิ
นี่ เราก็ได้อาหารมาพอสมควรนะครับ
อ่าฮะ
สำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับผม
ฮึบฮึบ
คิดว่าหม่ำแฮมเบอร์เกอร์ไปหนึ่ง
ฮึบ หม่อมแมมเบอร์
ออม ออม
เฮ้ย
โดนโอ้ยโดนตาย
อ้าวทองอ้าวมีทองได้ไงอ่ะ
โดนตายอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว <laughs> กำลังอร่อยเลยอ่ะมาตรงนี้ลูก อ่ะ
ตัวอะไรวะ
อุตส่าห์วาร์ปให้แล้วเอาดาบคืนเลยนะ
หายไปแล้ว โอ้นี่ไง
<laughs> มันบินได้นะตัวเนี้ย
โหมีดาบด้วย
อ๋อมันลอยไม่ได้เหรอนึกว่าลอยได้สิอีกดูมันลอยดิ
มา ผมว่าจะสู้กับมันละ
มาดิ มาเลย
มันคือตัวอะไรทุกคนมันดูน่ากลัวมากเลยนะ
ลงไปเลย
วิ่งเร็วด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครตีใครตี เฮ้ย
<laughs> เอ้า
เดี๋ยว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 
เชี่ย
เดี๋ยวนะ
การเห็นทุกคน
ตาฝาดหรือเปล่าผมเห็นอะไรเลยทุกคน
การเห็น
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอวิ่งหนีตัวนี้ก่อน
การเห็น
แป๊บนึงนะผมน่าจะตาฝาดนะครับเดี๋ยวเรามองใหม่แป๊บนึง
<laughs> สวัสดี
สวัสดีเฮ้ย ฝาแฝดทุกคนเราเจอฝาแฝดของผมอ่ะ
<laughs> โอ้ทุกคนแล้วเราลืมดูด้วยว่ายามันจะหมดอะ
อะไรนึงนะผมตาฝาดหรือเปล่าวะผมขอเช็ดตาไปหนึ่งนะ
แบบมันจะหมดเวลาเอองั้นเราก็ใช้แบบตอนนี้แทนแล้วกัน
เฮ้ย เธอเป็นใคร ฉันฟรีโต๊ดไง ฉันชื่อว่าฟรีโต๊ด
<laughs> เราฟรีตี้
ฉันชื่อว่าฟรีโต๊ด เราฟรีตี้
เราฟรีตี้
ฟรีตี้เหรอ
ใช่
นายเธอก๊อปเราหรือเปล่าแล้วเธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเธอหน้าเหมือนเรามากเลยดูดิ ทุกคนเขาหน้าเหมือนผมมากเลยอะแต่แบบเขาแค่ตัวแบบผอมกว่าผมตัวใหญ่กว่าเห็นปะ
ผู้หญิง ผู้หญิงผม สั้น
รูปร่างก็เหมือนผู้หญิงเลยผู้หญิงผมสั้น
ใช่
วู้เป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ เออ
จีบเขาดีไหมอะถ้าอยากให้จีบกดหนึ่งไม่จีบกดสองนะครับ
จีบตัวเองเหรอโอ้ได้ได้ กดหนึ่ง
ผมว่าทุกคนกดหนึ่งแน่นอนนะครับให้ผมจีบอยู่แล้ว
นะ <laughs>
อ้าวกดหนึ่งอ้าวเธออยากให้เราจีบเธอเหรอ แล้วเธอโสดปะล่ะ
โสดมาก
โสดหรือเปล่า โสดมากโสดมากเลยเหรอ
ใช่ใช่
นั้นเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่านะว่าเราเพิ่งเจอเธอเอง
ได้ได้
ดีไหม
ได้ได้
นี่ที่ได้
เรามาจาก
เอ้ยหันข้างหลังดูดิหันไปข้างหลัง
อนาคต
หันข้างหลังก่อน
อะไรวะมันจะตีเราเหรอ
เรามาจากอนาคต เดี๋ยวผมจะเล่นมุกนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะนี่ยืนข้างหลังเขาแล้วให้เขาหันมานะครับ
อะไรวะ
พอเขาหันมาเขาก็จะจูบกับเราทุกคนมาเธอหันมาสิ
เราทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น
โอ้ยไม่เป็นไปตามแผนเอ้ย
<laughs>
เธอหันหลังไปก่อนเร็วๆหันหลังไป
อ่ะหันหลังไป
นี่เธอหันหน้ามาเร็ว
หันหน้ามาเร็วเหรอ
หันหน้ามาโอ้ยอะไรเนี่ย เธอช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs> โอ้ยช่วยแล้วช่วยแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
หุ่นยนต์อ่ะเธอมันทำร้ายเราอ่ะช่วยด้วย
<laughs> ช่วย ช่วยให้มัน ช่วยมันไปใกล้เธอมากขึ้น
ฆ่าฉันให้ได้สิ ไอ้เจ้าหุ่นยนต์นี่ไงไม่เธอช่วยสิเธอ
<laughs>
อย่าทำร้ายเราเธอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ได้อ่าเดี๋ยวเราช่วย
เธออย่าทำร้ายเราสิมันจะฆ่าเราอ่ะเธอต้องช่วยนะถ้าเธออยากเป็นแฟนเราอ่ะ
<laughs> โอเคโอเค
เข้าใจไหม
โอเคโอเค
ฉันอยากได้บ้านจังเลยฉันอยากเอาไปอยู่กับเธอ เรามาคบหาดูใจกันก่อนก็ได้นะด้านหลังเธอมีลาวาแล้วนะจะบอกให้เราอยากสร้างเรือนหออยู่กับเธออะ
บ้านเนาะ ใช่ แล้วก็อยู่นิ่งๆดิไม่งั้นมันจะไม่อยู่นิ่งๆนะมันจะยิงยากมากเลย
เราก็ยังโสดไม่มีแฟนเลย แฟนเราก็
เฮ้ยอยู่นิ่งดิมันอยู่ไม่นิ่งนะมันยิงยากนะ
ไม่มีอ่ะ เราไม่เคยมีแฟนนะทุกคนห้ามบอกพี่น้ำหวานนะ
ได้ได้
ก็เราไม่เคยมีแฟนเลยอ่ะเราก็แบบนั่นแหละ
ไม่เคยมีเหรอ
เราก็โสดมานานแล้วอ่ะ
ไม่เคยมีเหรอไปไหนละ
เราไม่เคยมีแฟนเลยจริ
เอามันไปไหนละเอามันตายแล้วเหรอ
งๆอะไรเงี้ยไม่รู้จักเลยคนชื่อ 4ganze อะไรเงี้ยเข้าใจปะ
โอเคโอเค
ซอมบี้เหรอแล้วไงอ่ะจึบ
อืม
จึบจึบจึบ
สร้างบ้านกัน
จึบ จึบ คนชื่อ 4ganze คือใครผมเห็นน้องๆชอบมาเม้นนะผมไม่รู้จักนะครับ
แหม
ไปสร้างบ้านกันได้เลย
พูดอย่างนี้
นี่ขอบคุณนะ เราจะตายแล้วเราหิวมากเลยอ่ะ
พูดอย่างนี้
เอาอาหารให้เราหน่อยได้ไหม
เออ เอาแอปเปิลไปครึ่งหนึ่ง
นะ
เอาไปแค่นี้พอ
ที่รักให้เราเรียกว่าอะไรให้เราเรียกว่าที่รักดีไหมเราเรียกเธอว่าที่รักแล้วกันนะเพราะเธอเป็นแฟนเราแล้ว
What the fuck อ้าว
ชิบหาย
What the fuck What the fuck ทำไมมาตายต่อหน้า
โอ้ยเราตายอ่ะโอ้
What the fuck
โอ้แอปเปิลอยู่นี่นะ
แล้วแอปเปิลให้แล้วไม่กินอ่ะ
นึกว่าหายไปไหน
มาเอาสเต็กดิเออ
ไป เราไปหาทำเลเหมาะๆกันดีกว่านะเธอ
โอเค
นะตัวเองนะคนสวย
เดี๋ยวเรา
จุ๊บหนึ่งทีมามั่ว
ขอใช้พลังก่อน
นี่เขินนะดิเขินนะดิ เดี๋ยวเราขอใช้พลังก่อนได้
เออ
พลังอะไรวะ
พลัง ลอยไง
เอาเป็นว่าเราให้เวลาส่วนตัวเขาดีกว่าครับเดี๋ยวผมไป นั่งรอในบ้านแล้วกันทุกคนนะเอ้ยมีผีเป็ดหัวลำโพง
พลังลอย เอ้ยเป็นหัวลำโพงได้เหรอ
นั่นผีเป็ดโอ้พ่อมดใจร้ายโอ้ไม่นะพ่อมดตาแดง
เอ้ยตรงนี้ก็ได้นะทำเลก็ดีอยู่
โอ้ลิ้นทำหมดแล้ว
โอ้โหแล้วดู
ที่รักจ๋ามีพ่อมดตาแดงด้วยที่รัก
เอามา ทำเลดีอยู่นะ
โอ้นี่คือพลังของเธอเหรอเธอพาฉันมาที่ไหนวะเนี่ย
ทำเลดี
โอ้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 
ทำ ทำ
เธอมันอันตรายนะเนี่ยตรงเนี้ย
ทำ
เธอจ๋า
เหรอ โทษทีไม่เห็น
ด้านหลังเราก็มีใครก็ไม่รู้มันยิงปืนใส่เราด้วยรู้สึกจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับ
<laughs>
โอ้ย
อันตรายจังวะ เธอมาบนเขาเราดีกว่ามา
ไปเนี่ยเม่น นี่ก็เม่นนะครับนี่ก็เม่นสวัสดีก็เว้ยนี่มันหนอนใต้สะพานนี่หว่า
เธอมาบนเขาเราดีกว่ามา
ตกใจ
น่าจะปลอดภัยสุดละ
โอ้ย โอ้ยนี่บนเขานี่นะ
ใช่ใช่ปลอดภัยสุดแล้ว
หนาวเนี่ยเธอไม่หนาวเหรอ
ไม่
หนาวก็ดีนะเราจะได้กอดกันไง กอดกันได้อุ่นๆนี่แน่กอดเลย
ไม่หนาวอ่ะ ไม่หนาวโทษที ไม่หนาว
อ๋อใช้แคมป์ไฟเหรอจะได้อุ่นเราว่าเรากอดกันดีกว่านะกอดอุ่นกว่าเชื่อเราดิกอดอุ่นกว่า
ใช่ เธอ
เร็วกอ
อยู่ นิ่ง
ด กอดเธออยู่นิ่งๆได้เลย
ๆมา เธอเราจะนวดหลังให้
เราจะปิดตาด้วยเธอเราปิดตาด้วยอ่ะอยู่นิ่งๆนะปิดตาด้วยนะ
เราจะนวดหลังให้
เธอทำอะไรเนี่ย
<laughs>
เธอทำอะไร
นวดหลัง
เฮ้ยนวดหลังอ๋อได้อ่ะนวดต่อนวดต่อ
นวดหลัง นวดต่อนวดต่อ นวดหลัง
นวดหลังจริงวะเนี่ย
นวดหลัง
เราทำไมรู้สึกเข็ดหลังจัง
นวดไง
นั่นตัวอะไรวะน่ะ นั่นหลังตัวอะไร
ไม่รู้อะ
เฮ้ยเอ้ย
ฆ่ามัน
แฟนมาเห็นไหมทุกคนแฟนผมใจกล้ากว่าหวานอีกอะคือหวาน
ฆ่ามัน
4ganze คือแบบ
โอ้โห
เขาไม่ได้ใจกล้าอย่างนี้ทุกคนนะ
เออเนี่ย
คือเห็นไหมแฟนคนใหม่ก็โคตรสวยแต่คนที่โคตรแจ่มอะทุกคน
สุดยอด <coughs> โอ้โหแล้วไม่ใช่เราด้วยนะ
เธอไม่รู้จักกับคนชื่อ 4ganze ใช่ปะฉันกลัวว่าเขาจะปลอมตัวมาหลอกฉัน
ไม่ ใครอ่ะ
เอ้ยออกไปไกลๆออกไปไกลๆ <laughs> ใครอ่ะอ๋อก็คือเขาเรียกว่าเพื่อนของฉันเองอ่ะเป็นเพื่อนผู้หญิงนะเป็นปีศาจร้ายอ่ะ
เออ อ๋อ อ๋อเพื่อนผู้หญิงปีศาจร้ายด้วย
อย่าไปรู้จักเขาเลยเขาใจร้ายมาก นั่งก่อนดีกว่านี่
เออเอาเธอมึงเอาดาบไปไปเอาไป
อืม
เอาชุดไปด้วย
สวยก็ไม่สวยนะคนชื่อ 4ganze อะคือแบบ
โอ้
นั่นแหละแต่คือเป็นปีศาจร้ายอะเอาเป็นว่าเป็นปีศาจร้ายแล้วกันเป็นคู่ปรับของเราเอง
โห อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เธออย่าไปยุ่งกับเขานะถ้าเธอรู้จักเขา
ได้ได้ได้ไม่ยุ่งหรอก
ดีมากนะที่สุดเอาให้ของขวัญนะ
ไม่ยุ่งหรอก
จุ๊บ นี่
จูบ
เออที่รักจ๋าที่รักเดี๋ยวที่รักสร้างบ้านนะเดี๋ยวเขาจะไปหาอาหารให้โอเคหรือเปล่าทำหน้าที่เมียที่ดีหลับตาหน่อยได้เลยใช่ปะโอเคหลับตาละ
หลับตาหน่อย ตาหน่อย จะจุ๊บ อืม อืม
อะไรเนี่ยแก แกอีกแล้วเหรอเฮ้ยทำอะไรจบไม่ติดอดีตจบไม่ติดอดีตจบไม่ติดอดี้
ได
ต
ท้าทายเหรอ
เอ้ยวิ่งหนีแล้ว
ท้าทายว่ะ ทุกคนเขาท้าทายแล้วว่ะ
เออ้
ได แป๊บหนึ่ง
แล้วมันมาถึงเป็นแกวะแก
ก็เขาสวยเชงเม้งเหมาะขนาดนี้อะ
เอา มันไม่เกี่ยวที่แกสวยเลยเว้ยหนีละ
เมื่อกี้บอกใครนะ 4ganze คือใครนะอะไรนะขออีกทีดิ
อะไรโฟซี่คือแฟนของเขาไงแฟนสุดสวยอ่ะ
ได้ยินไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยอะ
แฟนสุดสวยไง ก็แกคือแฟนสุดสวยของเขาไง
ใช่เหรอแล้วบอกไม่รู้จัก 4ganze เลยอะไรเงี้ย หึ คืออะไร
หวานอย่าทำร้ายเขาโอ้ยโอ
ฮะ ฮะ
้
ฮะฮะ
อ้า
แล้วบอกไม่รู้จักไม่รู้จัก
อ้า
ไม่รู้จัก แล้วทำไมไม่ตายวะ เอ้ย ตายยากจัง <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หวานแล้วก็ช่องฟรีโต๊ดด้วยนะคะอยากให้แกล้งจีบเป็นอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ See you again ค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
คนเอาคืนแน่